สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ ทางช่องนะคะขอเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข่าวสารนะคะ เพื่อสื่อไปถึงทุกๆคนนะคะ ที่ใครกำลังหาข้อมูลข่าวนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ทางช่องมีข่าวสารอะไรมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะคะ ก่อนไปติดตามรับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้มีข่าวสารอะไรนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ยกมือขึ้นค่ะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะระงับการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ วันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะเริ่มจำหน่ายแล้วก็ประกาศผลใครที่เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ต้องฟังดีๆนะคะ เปิดขั้นตอนลงทะเบียนจองคิวขึ้นเงินหวยกรอกข้อมูลง่ายๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ถูกรางวัลใหญ่ๆเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอแจ้งให้กับผู้ที่ถูกรางวัลฉลากนะคะ ที่จะต้องเดินทางมาขึ้นรางวัลที่สำนักงานฉลากนะคะ ที่สนามบินจังหวัดนนทบุรีนะคะ จะต้องลงทะเบียนนะคะ จองคิวผ่านเว็บไซต์ www.glo.or.th นะคะ เพื่อนัดหมายเวลาล่วงหน้าก่อนที่จะมาขึ้นรางวัลค่ะสำหรับวิธีการจองคิวออนไลน์นะคะ ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแค่กรอกชื่อนามสกุลนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะจำนวนฉลากที่จะมาขอขึ้นรางวัลค่ะ เมื่อจองคิวเสร็จก็เดินทางมานัดหมายตามวันและเวลาที่กำหนดได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกจองคิวหรือเดินทางมาที่สำนักงานก็ขอคำแนะนำในการขึ้นทะเบียน ขอรับรางวัลที่สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรหรือสหกรณ์หรือออมสินหรือกรุงไทยทั่วประเทศได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ โดยเริ่มนะคะวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ คนที่ถูกหวยต้องลงทะเบียนนะคะ แบบนี้นะคะใครที่เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ก็ให้เตรียมตัวและศึกษาข้อมูลเลยนะคะสำหรับเจ้าของช่องนะคะ ก็อยากจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้นะคะทางช่องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ หากมีข่าวสารอะไรอัปเดตนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ